และช่วงเย็นที่ผ่านมามีเอกสารที่อ้างว่าเป็นเอกสารคำสั่งภายในบอกว่านายพาทีสารสินประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์ลงนามเลิกจ้างนักบินที่หยุดงานและสั่งพักงานผู้บริหารที่เกี่ยวข้องกับงานด้านการบินนะคะรวมทั้งตั้งคณะกรรมการสอบสวนนักบินเจ็ดคน บริษัทสายการบินนกแอร์ลงนามในคำสั่งเอกสารที่อ้างว่าเป็นคำสั่งภายในว่านายพาทีสารสินประธานเจ้าหน้าที่บริหารเลิกจ้างผู้จัดการแผนกรักษามาตรฐานการบินและนักบินผู้ควบคุมอากาศยานโดยไม่จ่ายค่าชดเชยและเงินใดๆเนื่องจากจงใจทำความผิดร้ายแรงต่อบริษัท ในคำสั่งยังได้พักงานรองผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายปฏิบัติการบินและนักบินผู้ควบคุมอากาศยานผู้อำนวยการแผนกมาตรฐานการบินและนิรภัยการบินและนักบินผู้ควบคุมอากาศยานเป็นเวลาเจ็ดวัน นอกจากนั้นมีคำสั่งสอบสวนนักบินอีกเจ็ดคนส่วนใหญ่เป็นนักบินที่มีตำแหน่งบริหารเนื่องจากมีเหตุอันควรที่เชื่อได้ว่าเกี่ยวข้องกับกรณีที่นักบินมีพฤติกรรมเข้าข่ายกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงและอาจเป็นการจงใจละทิ้งหน้าที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อบริษัท นายพาทีสารสินเขียนข้อความผ่านทวิตเตอร์ว่าขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์สื่อระหว่างกำลังแก้ปัญหาในช่วงนี้และจะรายงานทุกอย่างหลังจากจัดการทุกอย่างเสร็จในสองวันค่ะ